พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดเพชรบุรีกันต่อนะคะ ไปที่จังหวัดเพชรบุรีเนี่ยเขาร่วมกับสมาคมรถโบราณแห่งประเทศไทยก็จัดงานหัวหินวินเทจคาร์พาเหรดครั้งที่ ยี่สิบสอง นะคะ เพื่อที่จะกระตุ้นการท่องเที่ยวในพื้นที่ด้วยรถโบราณคลาสสิกใครที่ชื่นชอบนะพลาดไม่ได้กับงานนี้เลยนะคะ
ค่ะ
อ่ะโดยท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี นางวันเพ็ญมังศรีนะคะ แล้วก็นายขวัญชัยประพัฒน์พงศ์นายกสมาคมรถโบราณแห่งประเทศไทยก็ร่วมงานแถลงข่าวจัดงานหัวหินวินเทจคาร์พาเหรดครั้งที่ ยี่สิบสอง ตามแนวคิดมิตรภาพไร้กาลเวลาระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ โดยท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีก็ได้บอกว่าทางจังหวัดเพชรบุรีเองพร้อมต้อนรับขบวนพาเหรดรถวินเทจที่จะเดินทางมาท่องเที่ยวในจังหวัดนะคะ พร้อมเชิญชวนสัมผัสกับวัฒนธรรมวิถีชีวิตคนเมืองเพชร เมืองสามรส เมืองสามทะเล เมืองสามวัง และอร่อยอร่อยกับอาหารรสเลิศที่อาจจะหาทานไม่ได้จากที่ไหน ซึ่งอยากให้ทุกคนได้ลองไปเปิดประสบการณ์แหล่งท่องเที่ยวในจังหวัดในอีกหลาย ๆ ที่ด้วยนะคะ ทางด้านนายกสมาคมรถโบราณแห่งประเทศไทยก็บอกว่างานหัวหินวินเทจคาร์พาเหรดจัดต่อเนื่องเป็นปีที่ ยี่สิบสอง นะคะโดยได้รับการสนับสนุนอย่างดีจากโรงแรมดุสิตธานีหัวหิน หอการค้าจังหวัดเพชรบุรี เทศบาลเมืองชะอำ เทศบาลเมืองหัวหิน และการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือว่าททท.โดยทางสมาคมหวังจะกระตุ้นการท่องเที่ยวด้วยขบวนรถโบราณและรถคลาสสิกบนเส้นทางกรุงเทพหัวหิน ตามแนวคิดมิตรภาพไร้กาลเวลา โดยพิธีปล่อยขบวนรถโบราณหัวหินวินเทจคาร์พาเหรดครั้งที่ ยี่สิบสอง นี้นะคะ ก็จะเริ่มต้นที่พิพิธภัณฑ์คนรักรถ Auto Rendezvous Museum Bangkok นะคะ ถนนประชาอุทิศ สู่โรงแรมดุสิตธานีหัวหินในวันศุกร์ที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งประชาชนทั่วไปนะคะ ก็สามารถชมรถคลาสสิกและรถโบราณอันทรงคุณค่าได้อย่างใกล้ชิดตลอดเส้นทางด้วยค่ะ
พาขึ้น